สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องสาวแจ๋วอีสานบ้านนา มื้อนี้สาวแจ๋วจะพาทุกคนเนาะค่ะ มายามโต่งดักปลาค่ะ เนื่องจากเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักตลอดทั้งคืนเลยค่ะ พ่อสาวแจ๋วเลยพาสาวแจ๋วมายามโต่งปลาเนาะจ้า อยู่นาท่งเทิงค่ะ บ่ได้มาลักปลาผู้ใดเด้อ สิได้ปลาหลายบ่น้อ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้ว สาวแจ๋วขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งซับสไครบ์ด้วยนะคะ พอถึงโต่งดักปลาเนาะจ้า พ่อสาวแจ๋วก็บ่รอช้าค่ะ โดดจุ่มลงน้ำค่ะ ลืมดับฮอดรถมอไซค์ค่ะ ฟ้าวคักค่ะ ย้านแต่เจ้าของบ่ได้ปลา ได้บ่พ่อ
ได้บ่ได้ ได้บ่
บ่ได้คือมื้อเช้านี่ มื้อเช้าน้ำใหม่เนาะ น้ำหลายเลยได้
มีอยู่ ได้อยู่
<laughs> เด้ ยกขึ้นเบิ่งดูล่ะ โอ้ย ปลาตรงนี้คือหลายแท้ นี่ เห็นบ่น้อ นี่พ่อ มันปลาอิหยังนี่ ปลาซิวบ่นี่
ปลาซิว เดี๋ยว เอานั่นมา
พ่อ
ได้บ่ล่ะ
ให้เบิ่งดูล่ะ นี่นะจ้า ตาอยากหัวจ้าพี่น้อง อุตส่าห์มาถ่ายคลิปว่าสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าสิได้อันปลาหลายปานใด ได้แต่หินกับปลาซิวน้อยเคิ่งกะคุจ้า พอได้ปลาเสร็จเรียบร้อย สาวแจ๋วกับพ่อสาวแจ๋วก็มุ่งหน้าไปบ้านสวนพุ้นล่ะค่ะ ว่าสิไปเบิ่งโต่งอีกด่างหนึ่งเนาะค่ะ ว่าสิได้ปลาตื่มกันจักหน่อยบ่ พ่อสาวแจ๋วแอบบอกสาวแจ๋วเนาะจ้าว่า ต้องมีคนมาแอบลักปลาของเฮาแน่นอน สาวแจ๋วเลยว่าบ่เป็นหยังดอก แบ่งกันกินแบ่งกันอยู่จ้า เฮาก็ได้กินหลายเทื่อแล้วล่ะ พอถึงบ้านสวนเนาะค่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการคัดแยกปลาค่ะ คัดแยกปลาออกจากขี้ฝุ่นขี้ฝอย ทำความสะอาดเพื่อเฮาจะนำปลานี่ไปประกอบอาหารค่ะ ที่เห็นปลาหลายๆ เนี่ย ยามอยู่สองหม่องเด้อจ้า หม่องหนึ่งอยู่บ้านสวนค่ะ อีกหม่องหนึ่งอยู่นาท่งเทิงค่ะ มารวมกันได้หลายอยู่พี่น้อง พอทำความสะอาดปลาเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า น้าสาวแจ๋วเพิ่นก็ว่าสิไปอ่อมปลาซิวว่าซั่น สาวแจ๋วก็เลยให้เพิ่นไปอ่อมเคิ่งหนึ่ง แล้วสาวแจ๋วเฮ็ดหมกเคิ่งหนึ่งเนาะจ้า เห็นหน้าตาอ่อมเป็นตาแซ่บจั่งซี้ อย่าเฮ็ดเด้อพี่น้อง อย่าหาทำจ้า ขมแต่ขี้ปลาซิวจ้า ส่วนหมกกินได้อยู่เด้อจ้า แซ่บค่ะ เป็นจั่งใดบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ที่สาวแจ๋วพาชมวิถีชีวิตแบบชาวบ้านค่ะ เวลาฝนตกน้ำหลากมาก็สิหาปูหาปลากินตามธรรมชาตินี่ล่ะจ้า เพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะ จบคลิปแล้วสาวแจ๋วขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งซับสไครบ์ด้วยนะคะ